ว้าวว้าวว้าวนี่มันแบงค์ห้าร้อยนี่นะ จะเอาเงินไปซื้ออะไรดีเนาะอ๋อ ต้องซื้อแคร์แบร์ไงล่ะ ช่วงนี้กำลังฮิตเลย
ถืออะไรมาเยอะแยะวะ
ตุ๊กตาไง
นี่มันตัวละห้าร้อยนะเว้ยแกเอาตังค์มาจากไหนเยอะแยะเนี่ยห้าตัวเนี่ย
ฉันเจอเงินตกอยู่อ่ะ
แต่มันไม่ใช่เงินของแก แกเก็บมาใช้ได้ยังไงวะ
โอ้ย
ไป
เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่มันเจ้าแมวนี่แน่ ไม่มีปลอกคอซะด้วยแสดงว่ามีเจ้าของสินะ เงี้ยวเงี้ยวฉันเก็บกลับบ้านดีกว่า เอาเอาใส่ไม่ได้วะโอ้ โอ้ย โอ้ เออเออ เออ ไปกันเถอะ โอ้ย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 แกมาขวดฉันทำไมเนี่ย โอ้โห ไปแล้ว โอ้ย เจ้าแมว นั่นมันอะไรอ่ะ ใหญ่แมงมุมนี่นะ ที่บ้านฉันไม่มีด้วยเอาเก็บกลับบ้านดีกว่า
มึงบ้าหรือเปล่า
นี่ ไปอยู่ที่บ้านนะจะยังมีมุม ดีกว่า เฮ้ย นี่มันก๊อกน้ำนี่นะ มีน้ำปะเนี่ย โอ้ยมีน้ำด้วยอ่ะ ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว ฉันจะเอาน้ำเก็บไปบ้านดีกว่า เพื่อช่วยพ่อประหยัดน้ำยังไงล่ะ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
พ่อจะได้ภูมิใจในตัวฉันไงล่ะ เก็บใส่ในกระเป๋านี่แหละ
จะบ้าหรือไง
โอ้ยเก็บไปเยอะๆเลย เออโอ้ มือพองเลยอะ พอละพอละ โอ้ย แค่นี้ก็ช่วยพ่อประหยัดน้ำไปเยอะแล้วไปดีกว่า ว้ายมันแบงค์ห้าร้อยนี่นะ ไม่มีเจ้าของซะด้วย จะเอาเงินมาซื้ออะไรดีเนาะ อ๋อ ต้องซื้อแคร์แบร์ไงล่ะช่วงนี้กำลังฮิตเลย จะได้หลายตัว แคร์แบร์จ๋ารอพี่ก่อนนะ
เฮ้ยเงินหายไปได้ไงวะเนี่ยห้าร้อย
ก็เพราะพ่อแหละเก็บตังค์ยังไงเก็บไม่ดีเลยคราวหลังอ่ะมาเก็บที่ผมนี่เข้าใจไหมผมจะเก็บให้โอเคปะ
เฮ้ยฉันว่านะเรากลับไปหาเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพ่อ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 โอ้ผมว่านะปล่อยมันไปเถอะพ่อถือว่าทำบุญนะพ่อนะ นะนะนะไปเถอะเข้าบ้านไปเข้าบ้านไปเข้าบ้านเถอะพ่อเข้าบ้านไปไปไป
เฮ้ย เฮ้ย
เสร็จฉันละ
A few moments later.
หาตังค์ไม่เจอว่ะใครเก็บเอาไปวะเนี่ย ไปนะ
นี่ตุ๊กตาแคร์แบร์เจตุ๊กจัดโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมสี่ <laughs> ตัวละห้าร้อยบาทเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเอาไปฝากโดกับพ่อด้วย <laughs> รอกันนะพ่อโด
ปล่อยมันหายเหรอพ่อเฮ้ยไอ้อาร์ตดิไอ้อาร์ต แกถืออะไรมาเยอะแยะวะ
ก็ตุ๊กตาไงตุ๊กแคร์แบร์
เฮ้ยนี่มันตัวละห้าร้อยนะเว้ยแกเอาตังค์มาจากไหนเยอะแยะเนี่ยห้าตัวเนี่ย
ก็เจตุ๊กจัดโปรโมชั่นไงซื้อหนึ่งแถมตั้งสี่เนี่ย
เฮ้ยตัวละห้าร้อยอ่ะแกเอาเงินมาจากไหนวะแกไม่ตังค์ถึงเหรอ
เออเออ
แกเอาเงินที่ไหนมาวะ
เออก็ฉันเจอเงินตกอยู่อ่ะ
เฮ้ย เงินตกอยู่
ใช่ครับพ่อ
ตกที่ไหน
เออเออ สนามเด็กเล่นน่ะ
สามเด็กเล่นเหรอ
ใช่
ว้า มันเป็นเงินที่พ่อทำหล่นนะพ่อ
เฮ้ย แกเอาเงินที่ฉันทำหล่นอะไปซื้อตุ๊กตาแคร์แบร์นี่วะ
ก็ผมไม่เห็นเจ้าของนี่พ่อผมมองซ้ายมองขวาแถวนั้นก็ไม่มีใครเลยอ่ะผมก็เลยหยิบแต่แบงค์ห้าร้อยนั่นน่ะไปซื้อตุ๊กตาแคร์แบร์หมดเลยอ่ะพ่อ
แต่มันไม่ใช่เงินของแก
เออ
แกเก็บมาใช้ได้ยังไงวะ
โอ้ย
ใช่พ่อ
และแก
เออ
ชอบนะตุ๊กตาแคร์แบร์แกไปอยู่กับมันไปไป
โอ้ย
เฮ้ยโมโห
เฮ้ยไอ้อาร์ต แกรู้ไหมเงินห้าร้อยนั้นน่ะมันควรจะเป็นของฉันเว้ย
เนี่ยพ่อพามาเดินเล่นเว้ย
อื
เนี่ย
ม
รู้จักเดินเล่นซะบ้าง
ครับพ่อ
แล้วอาร์ตไปไหนเนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะมันออกไปวิ่งเล่นมั้งแล้วที่ผมอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย
เออดีอาร์ตมันยังดีนะเดินเล่นบ้างแกหัดออกกำลังกายซะบ้างเว้ย เฮ้ย อะไรไม่มาอีกอะ
เปล่าไม่มีอะไรครับพ่อ
ไปไป
เดี๋ยวค่อยมาเก็บละกัน เพราะแกเก็บมันมาก่อนฉันก็เลยอดได้เงินเงินแล้ว เพื่อนแล้ว
โอ้ย
นี่ไปนะแกไปอยู่ข้างนอกคนเดียวเลย ส่วนตุ๊กตาห้าตัวนี้
ของฉันของฉัน
มาเยอะ เข้ามาดีกว่า
เออ พ่อ รอผมก่อนพ่อ พ่อ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามาออกไป
รอก่อนพ่อ พ่อ
ออกไปออกมา
อะไรกันอีกเนี่ย
เข้าบ้านเหรอพ่อ
ไปเลยว่
เฮ้ย คนขี้ขโมยอ่ะไม่สมควรอยู่ในบ้านหลังนี้หรอกเว้ย
ก็พ่อโง่เองนี่ทำเงินตกอ่ะ
มันว่าพ่อพ่อ
เฮ้ย ฉันโง่ใช่ไหมล่ะแกก็ไม่ต้องมาอยู่กับฉันไง ไปออกไป
ไปไปชุบชุบ
โอ้
ไป
เข้าแล้วพ่อ
ไป
ไปไปเถอะพ่อเข้าบ้านดีกว่า
เปิดประตูให้ผมนะพ่อ พ่อ ดู แกมาเปิดประตูให้ฉันเหรอขอบคุณมากนะเพื่อน
มึงตบกูทำไมเนี่ย
โอ๊ย ตบฉันทำไมอ่ะ แล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ